<laughs> นี่พี่มิน
อืม
ช่วงนี้เอมคงจะต้องไปไปกลับกลับกรุงเทพนะคะ หวังว่าพี่มินคงจะเข้าใจ
สบาย เอมไม่ต้องกังวลอะไรเลยเพราะว่า พี่เนี่ยจะเป็นฝ่ายตามประกบเอมเอง เราจะไปกรุงเทพด้วยกัน
แล้วงานพี่มินล่ะคะ
งานพี่เหรอไม่เห็นต้องเป็นห่วงเลยเดี๋ยวพี่จะไปทำได้เดี๋ยวนี้มันสะดวกสบายจะตาย แต่ว่า ถ้าต้องห่างสุดที่รักนี่ดิ
แบะ
เอ้าทำไมอ่ะ เอมไม่ห่วงพี่เหรอ พี่หล่อนะเอมไหวเหรอ เออ ขำอะไรอะจริงๆอะเนี่ยนี่ผู้หญิงก็ติดพันพี่เยอะแยะนะ
โอ้จริงเหรอคะเนี่ย
จริงสิ
โอ้โหทนายรามินนี่
ไม่อยากจะคุยนะเอา
ฮอตนะคะ
แต่เชียงใหม่กรุงเทพเนี่ย
อื
ไม่เชื่อเหรอ
ม แล้วใครบอกว่าหล่อคะ พูดเองเหรอ
พูดเองก็ได้ไม่ชมพี่หน่อยชมพี่หน่อย
ประโยคอย่างนี้ต้องให้คนอื่นเขาพูดหรือเปล่าพี่มิน
ชมพี่หน่อย